รัฐบาลระทึก รอความเห็นปปช.พิงหลัง เดินหน้าหรือถอย พรบกู้เงินโครงการเงิน Digital Wallet เตรียมทางออก เล็งปรับงบปี หกแปด มาใช้ ลดขนาดโครงการ แจกมากแจกน้อย ยังไงก็ต้องแจกไฟบังคับ
ถึงตอนนี้ก็ต้องจับตาว่า ปปช.จะมีความเห็นอย่างไรออกมา ผมฟันธงว่า ความเห็นของปปช.นี่แหละครับ จะเป็นตัวตัดสินสุดท้ายของรัฐบาลว่า จะเดินหน้าออกพรบกู้เงิน เพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการ Digital Wallet หรือหรือไม่ หรือจะต้องหันไปใช้เงินงบประมาณแทนและลดขนาดโครงการลงตามเม็ดเงินที่มี เพราะยังไงโครงการนี้ก็ล้มเลิกไม่ได้ แจกมากแจกน้อยก็ต้องแจก แต่แจกแล้ว รัฐบาลก็ต้องปลอดภัยด้วย ไม่ใช่ซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าวเหมือนในอดีต
นายพูลเดช กรรณิการ์ นักวิชาการอิสระอดีตที่ปรึกษาการเมือง นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ให้ความเห็นถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการเติมเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ของรัฐบาล โดยการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทว่า รัฐบาลได้เลื่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ชุดใหญ่ หรือบอร์ดเงิน Digital Wallet ชุดใหญ่ที่นัดประชุมกันวันที่ สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบห้านาฬิกาออกไปไม่มีกำหนด ทั้งนี้ก่อนหน้านี้คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ได้มีการนัดประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในวันที่ สิบหก โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเป็นประธานการประชุมแทนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งติดภารกิจเดินทางไปร่วมประชุม World Economic Forum หรือ ดับเบิลยู อี เอฟ สองพันยี่สิบสี่ ณ สมาพันธรัฐสวิสระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคาดกันว่าบอร์ดเงิน Digital Wallet ชุดใหญ่จะมีการหารือเกี่ยวกับรายละเอียดหนังสือตอบกลับความคิดเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรณีที่รัฐบาลจะออกร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อนำมาใช้เป็นแหล่งเงินในการดำเนินโครงการเงิน Digital Wallet รวมทั้งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตีความด้านกฎหมายที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นหรือข้อเสนอแนะมายังรัฐบาลให้พิจารณาประเด็นเรื่องคำว่าวิกฤตจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่และความคุ้มค่าหรือประโยชน์ของโครงการนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เหตุผลของการเลื่อนประชุมว่าเนื่องจากได้รับทราบมาว่าจะมีหนังสือความเห็นเกี่ยวกับพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มาด้วยจึงอยากรอความเห็นของปปช.ก่อนและนำความเห็นจากทั้งคณะกรรมการกฤษฎีกาและปปช.
เข้าสู่ที่ประชุมพร้อมกันจะได้ดูข้อเสนอแนะว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามหรือเริ่มสงสัยว่านี่เป็นสัญญาณรัฐบาลกำลังเริ่มถอยการออกพรบกู้เงินและจะหันไปหาเงินจากช่องทางอื่นมาใช้ในโครงการนี้แทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เงินงบประมาณซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนในการประชุมสัมมนามอบนโยบายและแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้แย้มอ้อมๆต่อหัวหน้าส่วนราชการต่างๆว่าขอให้ไม่ลืมที่จะตั้งงบประมาณเผื่อไว้ในกรณีที่ต้องใช้พัฒนาและดำเนินโครงการเงิน Digital Wallet เพราะเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลผมมองว่ายังเร็วไปที่จะสรุปว่ารัฐบาลกำลังล้มเลิกความคิดที่จะออกพรบกู้เงินเพราะการกู้เงินเป็นช่องทางหาเงินที่ง่ายที่สุดและได้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทแน่ๆมาดำเนินโครงการหากไปแคะไปขูดหรือปรับจากกรอบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากจะส่งผลกระทบรุนแรงต่องบประมาณในส่วนอื่นๆแล้วที่สำคัญยังจะไม่สามารถแคะได้ถึง ห้าแสนล้านบาทด้วยอย่างมากก็อาจจะได้แค่ สองถึงสาม แสนล้านบาทซึ่งจะทำให้รัฐบาลต้องลดขนาดของโครงการลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งลดจำนวนประชาชนที่จะได้รับเงินตามโครงการหรือไม่รัฐบาลก็ต้องหันไปใช้เงินจากธนาคารของรัฐเพื่อเติมวงเงินให้ได้ ห้าแสนล้านบาทผมคิดว่ารัฐบาลคงไม่อยากไปแคะใช้เงินงบประมาณเพราะส่งผลกระทบไปทั่วเป็นวงกว้างสร้างปัญหาในเรื่องงบประมาณที่รัฐบาลและส่วนราชการจะต้องใช้ซึ่งจะทำให้รัฐบาลถูกตราหน้าได้ว่านำเงินงบประมาณที่ควรใช้ไปทุกโครงการมาประเคนให้กับโครงการแจกเงินตามนโยบายหาเสียงของรัฐบาลโครงการเดียวผลเสียหรือวิกฤตทางการเมืองต่อรัฐบาลเกิดตามมาแน่นอนขณะที่อีกด้านหนึ่งที่รัฐบาลหวังว่าจะได้ผลทางการเมืองเป็นคะแนนนิยมจากโครงการนี้ก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือบางทีอาจได้เสียงด่าแทนหากไม่สามารถแจกเงินให้ประชาชนได้ครบทุกคนตามที่สัญญาไว้ผลเสียทางการเมืองก็จะตามมาอีกเช่นกันผมถึงมองว่าอย่าเพิ่งสรุปว่ารัฐบาลจะถอยการออกพรบกู้เงินผมคิดว่ารัฐบาลกำลังพยายามเดินหน้าออกพรบกู้เงินให้ได้แต่ไม่ใช่การเดินหน้าแบบสุดซอยโดยไม่ฟังเสียงคัดค้านหรือข้อเสนอแนะของใครแต่รัฐบาลกำลังพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบและระมัดระวังที่สุดและที่สำคัญต้องมีหลังพิงการที่รัฐบาลเลือกออกเป็นพรบนั่นก็เพราะต้องการมีหลังพิงคือสภาเพื่อความชอบธรรมทางการเมืองหรือสามารถพูดได้ว่าอิงประชาชนการที่รัฐบาลไม่เลือกออกเป็นพรกเพราะเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารฝ่ายเดียวความชอบธรรมทางการเมืองมีน้อยขณะเดียวกันรับเต็มๆหากเกิดปัญหาส่วนการที่รัฐบาลสอบถามไปยังกฤษฎีกานั่นคือหวังมีที่พิงทางกฎหมายแต่ปรากฏว่ากฤษฎีกาไม่ให้พิงโดยกฤษฎีกาบอกว่าไม่ได้ไฟเขียวแต่ให้รัฐบาลไปพิจารณาเอาเองในประเด็นที่กฤษฎีกาให้ความเห็นไป หรือมีข้อกังวลหรือรับฟังความเห็นของหน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆด้วยและล่าสุดตอนนี้รัฐบาลกำลังรอความเห็นจากปปช.เป็นผนังพิงสุดท้ายซึ่งหากปปช.มีความเห็นเหมือนกับกฤษฎีกาก็หมายความว่ารัฐบาลจะไม่มีที่พิงนอกจากสภาซึ่งเชื่อว่าถึงตอนนั้นรัฐบาลก็จะไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องยอมถอยการออกพรบกู้เงินแต่หากปปช.เห็นแตกต่างจากกฤษฎีกาที่พิจารณาดูแล้วเป็นไฟเขียวเชื่อว่ารัฐบาลจะตัดสินใจเดินหน้าพรบกู้เงินทันทีเพราะถือว่ามีความปลอดภัยต่อรัฐบาลระดับหนึ่งส่วนความเห็นของแบงก์ชาติและสภาพัฒน์ที่ดูเหมือนรัฐบาลจะไม่ให้ความสำคัญมากนักเพราะเป็นความเห็นในเชิงวิชาการและเป็นข้อมูลทางเศรษฐกิจซึ่งโต้แย้งกันไปมาได้รัฐบาลไม่ควรประมาทเพราะเวลามีเรื่องมีราวขึ้นมาความเห็นของหน่วยงานรัฐทุกแห่งที่เกี่ยวข้องจะถูกนำไปพิจารณาในการวินิจฉัยตัดสินของศาลทุกครั้งดังเช่นคดีจำนำข้าวในอดีตต้องจับตาว่าปปช.จะมีความเห็นออกมาอย่างไรผมฟันธงว่าความเห็นของปปช.นี่แหละครับจะเป็นตัวตัดสินใจสุดท้ายของรัฐบาลว่าจะเดินหน้าออกพรบกู้เงินเพื่อนำไปใช้ในโครงการ Digital Wallet ต่อหรือไม่หรือจะต้องหันไปใช้เงินงบประมาณแทนและลดขนาดโครงการลงตามเม็ดเงินที่มีเพราะยังไงโครงการนี้ก็ล้มเลิกไม่ได้แจกมากแจกน้อยก็ต้องแจกแต่แจกแล้วรัฐบาลก็ต้องปลอดภัยด้วยไม่ใช่ซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าว
คือเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยนะครับมี รัฐบาลก็ได้เลื่อน การประชุม คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet หรือการประชุมบอร์ดเงิน Digital Wallet ชุดใหญ่ครับ ซึ่ง แต่เดิมมีการนัดประชุมกันในวันนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกา โดยยกเลิกการประชุมและเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดครับ ทั้งนี้แต่เดิมเนี่ย ตามกำหนดการเดิมเนี่ยนะครับ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะเป็นประธานการประชุม แทนท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเดินทางไปประชุม World Economic Forum ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคมนี้ครับ ทั้งนี้คาดกันว่าการประชุมบอร์ดดิจิตอลชุดใหญ่ในวันนี้ จะมีการหารือเกี่ยวกับรายละเอียด หนังสือตอบกลับความคิดเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกา กรณีที่รัฐบาลจะออกร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อนำไปใช้เป็นแหล่งเงินในการดำเนินโครงการเงิน Digital Wallet รวมทั้งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตีความด้านกฎหมาย ที่คณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นหรือข้อเสนอแนะมายังรัฐบาล ให้พิจารณาเรื่องคำว่าวิกฤต คำว่าจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่ และ ความคุ้มค่าหรือประโยชน์ของโครงการ เป็นเรื่องใหญ่ครับ ในทัศนะของผมที่ รัฐบาล เลื่อนการประชุมในวันนี้ ออกไปนะครับ ใหญ่ยังไงเดี๋ยวลองฟังนะครับ ในตอนสายคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ออกมาให้เหตุผลของการเลื่อนประชุมในวันนี้ว่า เนื่องจากได้รับแจ้งว่าจะมีหนังสือมาจาก คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช. ที่เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติ กู้เงินห้าแสนล้านบาท ทางคณะกรรมการทางคณะกรรมการบอร์ด ดิจิตอลชุดใหญ่จึงเห็นว่า ควรรอความเห็นของปปช.ก่อน เพื่อจะได้นำความเห็นของทั้งปปช.และกฤษฎีกามาพิจารณาพร้อมกัน จะได้ดูว่าข้อเสนอแนะของ ทั้งสององค์กรเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร นี่คือเหตุผลที่คุณภูมิธรรม ออกมาชี้แจงถึงการเลื่อนประชุมในวันนี้ครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็น ที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญ การที่คุณภูมิธรรมยกเอา กรณีที่จะต้องรอความเห็นของปปช.นำมาเข้าที่ประชุม แสดงให้เห็นว่า ขณะนี้ รัฐบาล กำลังต้องการความเห็นเพิ่มเติม หรือหวังที่จะได้ความเห็นในเชิงบวก จากองค์กรอิสระอย่างปปช.คือคาดหวังครับ ผมเชื่อว่า หลายคนมีคำถามหรือเริ่มสงสัยกันแล้วนะครับว่า หรือว่านี่เป็นสัญญาณ ว่ารัฐบาลกำลัง เริ่มถอยการออกพรบกู้เงิน และจะหันไปใช้ช่องทางอื่น นำเงินมาใช้ในโครงการนี้แทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เงินงบประมาณ เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อน ในการประชุมสัมมนามอบนโยบายและแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ก็ได้แย้มอ้อมๆออกมาว่า ต่อหน้าส่วนราชการ ต่างๆว่า ขอให้ไม่ลืมที่จะตั้งงบประมาณเผื่อไว้ ในกรณีที่ต้องพัฒนาและดำเนินโครงการ Digital Wallet เพราะเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล เห็นไหมครับท่านนายกเศรษฐา เย้มๆออกมาแล้วว่า เย้มๆต่อหน้าหัวหน้าส่วนราชการทุกแห่งนะครับที่เข้าร่วมประชุม ว่า อาจจะต้อง ใช้ งบประมาณแผ่นดิน ดำเนินโครงการ Digital Wallet หลายคนจึงมองแบบนั้นครับว่านี่นี่เป็นสัญญาณถอยของรัฐบาลหรือเปล่า หรือรัฐบาลจะไม่ไม่เอาแล้วที่จะกู้เงิน แต่จะหันไปใช้เงินในทางงบประมาณ อย่างไรก็ดีผมก็ไม่อยากจะมองเร็วหรือด่วนสรุปว่า รัฐบาลกำลังล้มเลิกความคิดที่จะออกพรบกู้เงิน เพราะการกู้เงินเนี่ยเป็นช่องทางการหาเงินที่ง่ายที่สุด และแน่นอนว่าได้จะได้เงินครบห้าแสนล้านบาท มาดำเนินโครงการแน่ๆ แต่หาก ไปแค่ ไปคุย หรือไปปรับเอาจากงบประมาณแผ่นดินปีหกแปด เพื่อนำมาดำเนินโครงการ นอกจากจะส่งผลกระทบรุนแรงต่องบประมาณในส่วนอื่นแล้ว ก็จะไม่สามารถ ได้วงเงินมาถึงห้าแสนล้านบาท อย่างแน่นอน เพราะงบประมาณปีหกแปด ก็ถูกกำหนด ถูก ถูกตั้งไว้เพื่อใช้ใน ในงบประจำหรืองบอื่นไว้เป็นส่วนใหญ่แล้ว ก็คงงัดคงแงะคงแคะไม่ได้จำนวนหนึ่ง อย่างเก่งก็อาจจะได้สองแสนสามแสนล้าน สองสามแสนล้านบาท ถ้าได้ขนาดนั้นรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่จะต้องลดขนาดโครงการ Digital Wallet ลงโดยอาจจะลดจำนวน ประชาชนที่จะได้รับเงิน Digital Wallet ให้น้อยลง หรือไม่รัฐบาลก็ต้อง หันไปพึ่ง การนำเงินจากธนาคารของรัฐ มาเพิ่มเติม เพื่อใช้ในโครงการนี้ ผมคิดว่ารัฐบาลคงไม่อยากไปแคะใช้งบประมาณ เพราะส่งผลกระทบ เป็นวงกว้าง คือรัฐบาลก็ทราบ ถ้าไปแคะไปคบไปขุด หรือไปปรับงบประมาณเนี่ยกระทบส่วนราชการกระทบการใช้งบประมาณของรัฐบาล มาก จะสร้างปัญหาให้การให้กับการทำงานของรัฐบาล และหน่วยงานต่างๆและที่สำคัญ รัฐบาลเนี่ยจะถูกตราหน้าทันทีว่า นำเงินงบประมาณที่ควรใช้ในโครงการ ต่างๆมาประเคนให้กับโครงการแจกเงินตามนโยบายหาเสียงของรัฐบาล ผลเสียทางการเมือง ก็จะเกิดขึ้นกับรัฐบาล ดีไม่ดีอาจจะเกิดวิกฤตการเมืองตามมาต่อรัฐบาล ขณะที่อีกด้านหนึ่ง ที่รัฐบาลหวังว่าจะได้ผลทางการเมือง จะได้คะแนนนิยม จากการแจกเงิน Digital Wallet ก็เป็นอันหวังผลเต็มร้อยไม่ได้ เพราะเมื่อลดขนาดโครงการลงลดจำนวนประชาชนที่จะได้รับเงินแจก คะแนนนิยมที่หวังจะได้มันก็ มันก็จะไม่ได้ตามนั้น บางทีอาจจะได้เสียงด่ากลับมาด้วยซ้ำ หากไม่สามารถแจกเงิน ให้ประชาชนได้ครบทุกคนตามที่สัญญาไว้ ตรงนี้ผลเสียทางการเมืองต่อรัฐบาล ก็มีตามมาอีกเช่นกัน ผมถึงมองว่า อย่าเพิ่งสรุปว่ารัฐบาลจะถอยการออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ผมคิดว่ารัฐบาลกำลังพยายามเดินหน้าออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ให้ได้ แต่ไม่ใช่การเดินหน้าแบบสุดซอย โดยไม่ฟังเสียงคัดค้านหรือข้อเสนอแนะของใคร แต่รัฐบาลกำลังพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบและระมัดระวังที่สุด และที่สำคัญต้องมีหลังพิงหรือหรือวิธีพิงหลัง การที่รัฐบาลเลือกออกเป็นพรบนั่นก็เพราะต้องการมีหลังพิง คือสภา เพื่อความชอบธรรมทางการเมือง หรือสามารถพูดได้ว่าอิงประชาชน การที่รัฐบาลไม่เลือกออกเป็นพรกเพราะเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารฝ่ายเดียว ความชอบธรรมทางการเมืองมีน้อย ขณะเดียวกันก็รับเต็มๆหากเกิดปัญหาขึ้น ส่วนกรณีที่รัฐบาลสอบถามไปยังกฤษฎีกานั่นคือ หวังมีที่พิงทางกฎหมาย แต่ปรากฏว่ากฤษฎีกาไม่ยอมให้พิง โดยกฤษฎีกาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ให้ไฟเขียวโครงการนี้ แต่ให้รัฐบาลไปพิจารณาเอาเองในประเด็นที่กฤษฎีกาให้ความเห็นไป หรือมีข้อกังวล หรือรัฐบาลต้องไปรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานหรือองค์กรอื่นด้วย นี่เป็นข้อเสนอ ของกฤษฎีกา และล่าสุดตอนนี้รัฐบาลกำลังรอความเห็นจากปปช.อยู่ครับ ซึ่งนำมาสู่การเลื่อนประชุมเมื่อเช้าวันนี้ ความเห็นของปปช.นี่แหละ เป็นผนังพิงสุดท้าย ของรัฐบาล ซึ่งหากปปช.มีความเห็นเหมือนกับกฤษฎีกา ก็หมายความว่ารัฐบาลจะไม่มีที่พิง นอกจากสภาเท่านั้น ซึ่งเชื่อว่า ถึงตอนนั้นรัฐบาลก็จะไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องยอมถอยการออกพรบกู้เงิน แต่หากปปช.เห็นต่างจากกฤษฎีกา ในทำนองให้เปิดไฟเขียว เชื่อว่ารัฐบาลจะตัดสินใจเดินหน้าพระราชบัญญัติกู้เงินทันที เพราะถือว่ามีความปลอดภัยต่อรัฐบาลระดับหนึ่งแล้ว ส่วนความเห็นของแบงก์ชาติและสภาพัฒน์ ที่กฤษฎีกาแนะนำให้รัฐบาลรับฟัง แต่ก็ดูเหมือนรัฐบาลจะไม่ให้ความสำคัญมากนักกับความเห็นของแบงก์ชาติและสภาพัฒน์ เพราะเห็นว่าเป็นความเห็นเชิงวิชาการและเป็นข้อมูลทางเศรษฐกิจ ซึ่งโต้แย้งกันไปมาได้ แต่ผมคิดว่ารัฐบาลไม่ควรประมาท และไม่ควรเพิกเฉย ต่อความเห็นของแบงก์ชาติและสภาพัฒน์ เพราะเวลาเพราะเวลาที่จะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นความเห็นของหน่วยงานรัฐทุกแห่งที่เกี่ยวข้อง จะถูกนำไปพิจารณาในการวินิจฉัยตัดสินของศาลทุกครั้ง ดังเช่นคดี รับจำนำข้าวในอดีต ถึงตอนนี้ก็ต้องจับตาว่า ปปช.จะมีความเห็นอย่างไรออกมา ผมฟันธงว่า ความเห็นของปปช.นี่แหละครับ จะเป็นตัวตัดสินสุดท้ายของรัฐบาลว่า จะเดินหน้าออกพรบกู้เงิน เพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการ Digital Wallet หรือหรือไม่ หรือจะต้องหันไปใช้เงินงบประมาณแทนและลดขนาดโครงการลงตามเม็ดเงินที่มี เพราะยังไงโครงการนี้ก็ล้มเลิกไม่ได้ แจกมากแจกน้อยก็ต้องแจก แต่แจกแล้ว รัฐบาลก็ต้องปลอดภัยด้วย ไม่ใช่ซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าวเหมือนในอดีต